สวัสดีอาจารย์และเพื่อนนักศึกษาทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณา สุขกรม จากคณะแพทยศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมหลากหลายค่ะ เช่น ทะเล ภูเขา น้ำตก ป่าไม้ ในแต่ละภาคจะมีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ในปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้กำลังเสื่อมโทรมลงค่ะ มีเหตุมาจาก หนึ่ง การขยายตัวของประชากร ยิ่งประชากรเพิ่มมากขึ้น ทำให้การใช้ทรัพยากรมากขึ้นด้วยค่ะ สอง การพัฒนาของเทคโนโลยี เช่น การใช้ปุ๋ยเคมีทำให้มีสารพิษตกค้างในระบบนิเวศค่ะ สาม การสร้างสิ่งปลูกสร้าง เช่น อ่างเก็บน้ำ เป็นการทำลายพื้นที่ป่าของสัตว์ป่าค่ะ ดังนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สวยงามอยู่เสมอค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การใช้สิ่งอื่นทดแทน เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี สอง การบำบัดและฟื้นฟู เช่น การบำบัดน้ำเสียจากโรงงานก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำ สาม การนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น กระดาษเป็นสิ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ทรัพยากรและมนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องอยู่ร่วมกันค่ะ ดังนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สวยงามอยู่เสมอค่ะ หากการนำเสนอผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ